ตัวบาตายะเนี่ยฮะก็จะไม่ใช่ผีแบบจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็จะมีความเป็นมนุษย์ผสมอยู่ด้วยมีความเป็นชนเผ่ามีความเป็นมนุษย์ที่โดนปีศาจสิงอยู่ปีศาจกลืนร่างเข้าไปอะไรเงี้ยผมว่ายากตั้งแต่การหานักแสดงมาเล่นด้วยต้องอาศัยทั้ง body ท่าทางต่างๆแล้วก็การแสดงของเขาด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นหน้าเขาก็ยากอยู่ดี คือบาตายะเนี่ยเป็นงานที่หล่อนักแสดงแทบจะทั้งตัวเลยค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะ การทำงานกับพี่เอกถือว่าสนุกมากฮะภาพของพี่เอกเนี่ยค่อนข้างชัดในการทำงานมันก็ช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น Makeup Effect ในเรื่องก็ค่อนข้างหลากหลายตั้งแต่แผลแบบธรรมดาแผลฟกช้ำดำเขียวทั่วไปจนแผลที่แบบเกิดจากการทำร้ายของผี แผลที่ขยับได้ด้วยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแผลที่เกิดจากตัวปีศาจเนี่ยแหละฮะมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับแบบเป็นปากที่แบบพูดได้ปากที่อยู่บนคอปากที่อยู่บนแขนอะไรอย่างเงี้ยฮะในการทำของเราเราก็จะทำงานร่วมกับ ซี จี ก็คือผมอาจจะทำในส่วนเป็นชิ้นปากไปติดกับตัวนักแสดงฝีมือของคนทำเอฟเฟกต์เมืองไทยผมว่าสู้ต่างชาติได้ครับคนไทยไม่ไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว
ใจมึงได้ว่ะโคตรได้เลยว่ะ